สมณสัญญา 10 ติโสภิกขเว สมณสัญญาภาวิตาพหุรีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณสัญญา 3 ประการ อันบรรพชิตบำเพ็ญกระทำให้มากแล้ว สัตตะธัมเมปริปุเรนติ ย่อมบำเพ็ญธรรมะ 7 ประการให้บริบูรณ์ได้ กัตตมาติโส 3 ประการไฉนบ้าง เววันนิยัมหิ อัจฉุปคโต บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ ปรปฏิพัทธาเมชีวิกา ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย อัญโยเมอากัปโปกะระนิโย อาการกายวาจาอย่างอื่น อันเราพึงทำยังมีอยู่อีก มิใช่เพียงเท่านี้ อิมาโขภิกขเวติโส สมณสัญญาภาวิตาพหุรีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณสัญญา 3 ประการเหล่านี้แล อันบรรพชิตบำเพ็ญกระทำให้มากแล้ว สัตตธัมเมปริปุเรนติ ย่อมบำเพ็ญธรรมะ 7 ประการให้บริบูรณ์ได้ กัตตเมสัตตะ 7 ประการไฉนบ้าง นิจจังสัตตการีโหติ สัตตวุตติสีเรสุ เป็นผู้มีปกติกระทำประพฤติติดต่อในศีลทั้งหลายเป็นนิจ อนัพิชลุโหติ เป็นผู้ไม่เพ่งเล็งเป็นปกติ อัพยาปโชโหติ เป็นผู้ไม่เบียดเบียนใคร อนัตติมานีโหติ เป็นผู้ไม่ดูหมิ่นผู้อื่น สิกขากาโมโหติ เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา อิจจัตถันติสะโหติชีวิตปริขาเรสุ เป็นผู้มีความพิจารณาให้เห็นประโยชน์ในบริขารเครื่องเลี้ยงชีวิต อารัฐวิริโยวิหารติ ย่อมเป็นผู้มีความเพียรปรารภอยู่ อิมาโขภิกขเว ติโสสมณสัญญาภาวิตาพหุรีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณสัญญา 3 ประการเหล่านี้แล อันบรรพชิตบำเพ็ญกระทำให้มากแล้ว อิเมสัตตธัมเมปริปุเรนตีติ ย่อมบำเพ็ญธรรมะ 7 ประการเหล่านี้ให้บริบูรณ์ได้ ฉะนี้แล